ครับตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไป นะครับแจกของนะครับด้านใน นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมี นะครับบนนี้นะครับยังยังเป็นพื้นถนนอยู่นะครับเราจะต้องเดินเข้าไปเพราะว่าบ้านที่เราจะเข้าไปแจกของเนี่ยนะครับน้ำท่วมอยู่ด้านในนะครับนี่คือ นู่นเลยครับดูกองคาราวานของเราที่กำลังเดินเป็นแถวเป็นแนวกันมาเลยนะครับ
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน น้ำใจทน ร่วมแก้ปัญหา
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมมองว่าน่าจะเป็น นะครับ ชาวบ้านเนี่ยน่าจะเลี้ยงปลา นะครับหรืออาจจะเป็นนะครับ ตรงช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร เป็นทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกันเข้าไปนะครับ บอกเลยว่านะครับวันนี้เนี่ย มีหลายสถานการณ์นะที่เราจะต้องนะครับเดินกันเข้าไปแล้วก็ เข้าไปลุยน้ำกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำกันครับ
จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พี่ว่าของเก่ง
มีอะไร
มันลึกแค่ไหนไม่รู้เลย
นะครับนี่คือพื้นที่นะครับที่เรากำลังจะเดินเข้าไปแจกของกันนะครับ
ลึกนะ
นะครับเราก็
ว่าถองเท้าเดินดีกว่าพี่เพราะว่ามันมันดูดดูด
นะครับ ถอดรองเท้าเหรอ
เออมันดูดดูดรองเท้า
เราต้องถอดรองเท้าเราถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า มันมันดูดมันดูด ดินมันดูด ดินมันดูด
ไม่เป็นไร
ดินดูดดูดรองเท้า
อ่ะ
ดินมันดูด เนี่ยมันเป็นดินเหนียวไง
นะครับ เหตุที่เรานะครับเราไม่เอาเรือล่องเข้าไปนะครับเพราะว่าเราอยากให้นะครับทีมงานอาสาของเรานะครับที่ได้มาช่วยนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยได้เข้าใจถึงความเป็นอยู่นะครับได้เข้าใจถึงชีวิตจิตใจของคนน้ำท่วมนะครับ
ลึกด้วย
นี่ตอนนี้แค่นี้แล้วนะครับแค่นี้แล้วทำไมนะ
ยันกางเกงในไหมเนี่ย
นะครับนี่นะครับดูนะครับนี่คือนะครับน้ำนะครับนี่คือน้ำจริงๆนะน้ำจริงๆไม่ได้
นี่ครับ
ไม่ได้นี่เลยนะครับน้ำเหมือนกันครับ
น้ำน้ำครับน้ำครับน้ำอยู่นี่ครับ
เราอยากให้อาสาของเรานะครับได้รู้นะครับและก็ได้เข้าใจถึงชีวิตนะครับของผู้ที่เขากำลังประสบปัญหา
เอาน้ำใส่เรือไปดิพี่
นะครับน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะครับเนี่ยครับเราก็มีของนะครับมาแจกนะครับเอ่อนี่ครับ นี่เป็นการฝึกการความอดทนนะครับเป็นการฝึกความอดทนนะครับเป็นการฝึกความอดทนนะครับ เป็นการการฝึกความอดทนด้วยนะครับ นะครับบอกเลยครับว่านี่ไม่ได้เป็นการสร้างภาพนะครับแต่เรากำลังจะเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยจริงๆนะครับแล้วก็ นะครับน้ำมันท่วมจริงๆนะครับน้ำท่วมจริงๆนะครับตอนนี้กำลังเดินเข้าไปแล้วครับระยะทางน่าจะเกือบประมาณนะครับ
ห้าร้อยเมตร
สักสองสามร้อยเมตรนะครับแต่พวกเราก็จะไปกันครับ นะครับ สิ่งสำคัญนะครับผู้ใหญ่บ้านบอกมาบอกว่าที่นี่ปิงเยอะนะครับปิงเยอะมากนะครับไม่เป็นไรครับ
ปิงเยอะ
นะครับภาวนานะครับ แต่ที่สำคัญนะครับข้างล่างนี่เนี่ย ดินโคลนดูดนะครับ
ดูดผมใช้เมื่อกี้ใส่รองเท้าลงมาจบเลย
ดูด ใช่ถ้าเมื่อกี้ใส่รองเท้ามาเนี่ยเดินไม่ได้เลย
จบ ครับผมบอกแล้วไงลงไปยิ่งลงไปแล้วแม่งยิ่งดูด
นะครับ เป็นไงครับยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่ ชิว
ชิวชิว
นะครับนี่คือทีมงานที่นะครับกำลังจะลุยเข้าไปด้านใน บอกเลยว่าพวกเรา นะครับ ไปกันจริงๆครับลุยกันจริงๆนะครับในเมื่อเราจะมาช่วยนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราได้นำของนะครับสิ่งของที่ ทุกคนทุกท่านเนี่ยร่วมบริจาคกันมาเราก็ต้องเข้าไปให้ถึงที่แล้วเราก็ต้องทำกันจริงๆครับนะครับ นะครับดูระดับน้ำครับนะครับดูระดับน้ำยิ่งยิ่งใกล้นะครับยิ่งใกล้นะครับก็ระดับน้ำก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับด้านนี้ครับด้านนี้นะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็น
ส่วนต้นไม้อะไร
สวนนะครับน่าจะเป็นสวน นะครับด้านนี้นะครับ นี่ครับดูระดับแล้วครับ นะครับตอนนี้นี่ขึ้นมาทันนี่แล้วนะครับ ขึ้นมายันนี้แล้วนะครับยันนี้แล้ว
นี่ถ้าล้มไปทีนี้ฮาเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าล้มไปนี่จบเลยนะครับ
ล้มไปนี่ฮาเลยนะ
หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ล้มไปนี่ฮาเลยนะ
เกิดมาตอนน้ำลดใช่ไหม น้ำลดเตี้ย นะครับนี่ครับนะครับดูระยะทางนะครับดูระยะทางที่เราเดินกันเข้ามานะครับเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะ นะกับการที่เราได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
อ่ะผู้ใหญ่คำนึงก็ดูด้วย
โอ้ ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่คำนึงครับสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราขอบคุณมากเลยครับนะครับวันนี้พวกเรานะครับได้นำสิ่งของนะครับที่เราตั้งจุดบริจาคนะครับที่วัดพระงามพระรามหลวงนะครับและที่ซอยสองรวมถึงที่พี่น้องประชาชนของเรานะครับร่วมสนับสนุนกันมานะครับนำมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่อำเภอนครชัยศรีนะครับตอนนี้เราถึงบ้านหลังแรกแล้วนะครับเราถึงบ้านหลังแรกแล้วพี่ครับออกมารับของหน่อยครับ
ผู้ใหญ่คำนึง
นะครับ
ไม่เข้าทางนู้นไหมมันมีกระสอบ
เข้าทางไหนครับเข้าทางนู้นนะพี่นะ
พี่ครับเข้าทางนู้นนะครับ
ครับ
เพราะมันมีกระสอบ เอวแล้วเอวแล้ว
นะครับถึงเอวแล้วนะครับถึงเอวแล้วนะครับ
อ้าวใครโทรหาพี่ ไอพรไอพรสองเลย
ไอพรนั่นแหละ คุณสมพรจะโทรหาทำไมครับคุณสมพร อ๋ออยู่ข้างนอก อยู่ที่รถ รู้สึกเหงาไงครับไม่มีใครเป็นเพื่อน สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวเราจะให้เขาเอาเรือออกมารับนะครับ
พี่ครับพี่เขาเดินออกมารับนะ
ครับ สวัสดีครับพี่ครับ มา ครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอาเดี๋ยวเราจะส่งมอบกันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ ครับเป็นกำลังใจให้นะครับครับผม
ครับผม
ครับ ขอพี่สู้ๆนะครับนี่ท่วมนานนะครับ
แต่ร่วมเดือนแล้วครับ
ท่านเดือนแล้ว
ใช่ครับรวมๆ <laughs> ทำท่าตอนแรกจะลงดีใจขึ้นอีกคือไม่ลงเลยทรงตัวอยู่เนี่ยครับ
หรอ ตรงอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับพอลงก็นิดเดียวก็ขึ้นมาอีก
แล้ว
เหรอครับ
ใช่ครับ
ทุกปีไหมครับพี่
ก็หนัก ไม่ทุกปีครับเว้นตั้งแต่ห้าสี่มา
อ๋อ
ก็เพิ่งมาท่วมเนี่ยหกสี่นะครับสิบปี
เหรอครับโอ้สิบปีท่วมครั้งหนึ่ง
ครับเนี่ยพยายามสู้นะกั้นกระสอบทราย
ใช่ใช่โอ้โหเอาไม่อยู่เนาะ
เอาไม่อยู่ ใช่ครับตึงมาก
อืมครับพี่สู้ๆนะครับ
ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับครับผม
ให้รุ่งเรืองกันทุกคนนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
นะครับนี่คือคำอวยพรนะครับที่ที่เขาอวยพรให้กับพวกเรานะครับเราก็ส่งต่อให้กับทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันบริจาคสิ่งของมานะครับให้กับพวกเรานี่ครับท่านรองประธานซอยสองมาลุยน้ำกับเราด้วยนี่ครับท่านรองประธานซอยสองครับนะครับ <laughs> พี่เล็กนะครับเมื่อกี้ก็ไปในเรือกับเรานะครับตอนนี้มาลงลุยน้ำกับเราด้วย นะครับ ทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มารับของหน่อยครับมารับของหน่อย
มารับของหน่อยครับ
นู่นนู่นทางเข้ามาอยู่นู่น
อ๋อไปแล้วนะครับไปแล้ว
คันนี้ถ้าหมาไร้กวดนี่วิ่งเลยนะ
เอาแหละ
นี่หมาไร้กวดวิ่งเลยนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมากับเราใครจะวิ่งไวกว่ากัน
<laughs> หมาไร้นี่วิ่งเลยนะ
เข้าทางไหนครับ อ๋อมาเลยพายเรือมาเลยครับ
ไปเลยมาเลยครับพี่
คาแคร์
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ไอพลอยมาไม่เป็นไร
คาแคร์
ไอ้ข้างล่างนี่นั่นเป็นคลองเหรอหรือเป็นอะไรเป็นบ่อเป็นบ่อเหรอ
ไม่รู้ต้องถาม ต้องถาม
ครับ อ้าวพี่เล็กมาพี่เล็กพี่เล็กมอบเลยครับ
ยิ่งลงยิ่งลึก ไม่ต้องลงไม่ต้องลง พี่เขาบอกไม่ต้องลง ถ้าลงไปจมแน่เพราะไม่มีเชือกชูชีพ ลึกไหมพี่
ว้ายหน้าอกเลยเหรอโอ้โห
หน้าอกเลย แล้วอยู่กันยังไงเนี่ย
อย่างนี้แหละ
แหม
อยู่อย่างเงี้ยนะ
มันน่า
ทำไมไม่มาอยู่บนบกเรา
หน้ามันน่าเอานะตีปากเลยเนี่ย
ทำไมไม่มาอยู่บนบกเรา
ครับพี่ ครับพี่ สู้ๆนะครับ น้ำสองน้ำสอง
น้ำสองแบงค์ แล้ว
สู้ๆนะพี่นะสู้ๆนะครับผม
ชื่ออะไรครับพี่ ชื่ออะไรนะ บ้านนู้นนะ พะเยาพะเยาแล้วข้างหลังนี่เป็นอะไรเป็นบ่อกุ้งเหรอ อ๋อบ่อปลาหูปลากันลอยหมดแล้วสิ
ออกมาแล้วเนี่ย
หมดแล้วดิ อืมครับสู้ๆครับพี่
แล้วจับได้ยังพี่ โอ้ดีว่าจับไปแล้วเนาะ
จับไปแล้ว
เนี่ยครับเห็นไหมครับลงทุนเลี้ยงปลากระพงเป็นเกษตรกรน้ำท่วมหมดเลยครับ
เกษตรกรรม
นะครับอ่าเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรถูกแล้ว
กสิกรรม เลี้ยงปลากระพงเลี้ยงปลากสิกรรม
ใช่เป็นเป็นอาชีพกสิกรรมแต่เป็นเกษตรกร
เออ พี่ยาวครับ
ใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
พี่ยาวครับ พี่ยาวครับ นะครับนี่คือภาพ นะครับ พวกเราต้องนะครับแล้วพวกเราก็ต้องช่วยกันอย่างนี้นะครับเราไม่ได้สร้างภาพครับแต่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความยากความลำบากของพี่น้องนะครับที่เขากำลังลำบาก นะครับชีวิตเนี่ยนะครับมันต้องสู้ครับ ชีวิตมันต้องสู้แล้วก็เราอยากให้คนที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าการทำงานของพวกเราและการที่เราได้รับบริจาคสิ่งของมาเนี่ยเราก็นำมามอบให้อย่างนี้ นะครับเราไม่ได้ว่าไปช่วยนะครับคนนั้นคนนี้หาคะแนนหรืออะไรอย่างนี้เราไม่นะครับเราตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมจริงๆเวลาที่ทุกคนลำบากเราก็ จะอยู่เคียงข้างทุกคนและก็คอยให้กำลังใจครับนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับกำลังใจจากพวกเรา